125
อันนี้มันมีอะไรบ้างนะ
อันนั้นเป็นไส้ผลไม้ทั้งหมดเลย มีครบทุกไส้เลยครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ พี่ว่ามันน่าจะมีบางอันเกินไปอันหนึ่ง จาก225
ก็245
แป้งทำเองนะ
265
ทำเองค่ะแป้งทำเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
เหรอ
ครับ
แป๊บนึงนะ
จ้ะ
โอเค ครับโอ้
ขอบคุณนะครับ
เอาจานนี้
ก็ไส้ไก่
ที่จะ
กับป้า
จ๋า
มีไส้ข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หนูจะได้เขียนข่าวถูก
ได้ครับ
แล้วอันนี้ ขายกะหรี่พับมา
อ๋อพับลายเองเลยนะ
ทั้งหมดนะจริงๆแล้วเราเปิดมา10 กว่าปีแล้วครับเมื่อ
ใช่ค่ะหนูก็ทำ แต่
เราเปิดมา10กว่าปีแต่ว่าเราเลิกหยุดไปครับ
หนูก็บิดๆไปเรื่อยๆบิดยังไง
อืม
แล้วเนี่ยเราเพิ่งกลับมาเปิด
ก็ได้รู้ทอดออกมามันก็สวย
ให้มันสวยๆนะ
ใหม่เมื่อสักประมาณ 5 เดือน
จ้ะพอทอดออกมามันก็สวยค่ะ
เหรอ
ใช่
ไม่ใช่เอาอยู่นี่10กว่าปี
อันนี้มันเป็นอะไรนะพี่
ค่ะไส้ไก่
เนี่ย ไส้ไก่อ่ะ
ใช่ค่ะไส้ไก่
อ๋อ
คือเรียนรู้จากที่ไปเรียนใช่ไหม
อ๋อครับตอนนี้ก็เป็นจุดของทางเราเองครับ
ครับ
อ๋อ
คือเราก็
ช้านะพี่
จริงๆแล้วกะหรี่ปั๊บมันก็จะ
ครับขอบมากพี่
จ้ะ
โอเค
เราก็ไปเริ่มปรับปรุงพัฒนามาจนเป็นของเราแล้วครับ
อืม
พี่ผู้ชายต้องสัมภาษณ์แล้วล่ะพี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อเอกพจน์วิทยาเลยครับ
คนที่ไหน
เป็นคนอำเภอนครหลวงครับ
นี่ไง
อ๋อแล้วครับสวัสดีครับ
พี่เอกพจน์นามสกุลอะไร
นามสกุลรอดชีวีครับ
อืม ครับ
ยุทธศาสตร์ลูกหลานตะบู
ยุทธศาสตร์ อ่าเดี๋ยวนะ อ๋อทำรายการ
ครับผมขอบคุณนะครับ ไส้กวนเนาะของเราเนี่ยมันจะเป็นชิ้นๆจาก
เอ๊ะ
วันต่อวันครับ
ครับ เดี๋ยวกัน
ที่สั่งรถสั่งตก ส่วนที่เป็นไส้ผลไม้ก็มี
อ๋อ มีผักใส่ต่างหากนะ นะครับ เดี๋ยวก็รู้สูตรพี่มันนะ
โอ้ย
<laughs> อ๋อปั้น อืม
วันนี้คุณมากครับ ได้เขียนไว้นะครับดูนะขอบคุณนะครับ ระวังน้ำจิ้มมันจะหกนะครับ
อ่าหอมปอม อืม
ค้างเหงื่อตก
ภาพมันอยู่ตรงนี้ ให้พี่ไปนี่ ไม่สายอะหน้ารถอะ
ครับจะเป็นโลโก้นี้รูปลูกชายตอนเด็กๆ
ผมว่าอันนี้ก็เพราะนะ
ใช่ คือที่เช่ามา
แพงไหมพี่
ก็ไม่แพงครับก็พอ สมเหตุสมผล
3-4 พันนะ
อะไรประมาณนั้น
อันนี้ซุ้มเหรอ
เดี๋ยวนี้นะผมจะถ่ายพี่ด้วยเพราะสัมภาษณ์ อืม ต้องให้มันเหลืองนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้แต่มันฟูใหญ่เลยนะพี่นะ
ครับคือข้างในมันพอจะมีช่องอากาศอยู่บ้างไม่ครับ
อืม
มันก็มีบ้างแหละครับที่มันระเบิด
เหรอถอยก่อน
อ๋อแต่ได้จะไม่ต้องกลัวครับตอนระเบิดก็คือมันจะแค่แตกนิดเดียว
อ่าเหรอ
ครับผม
ทำนี่หลายโลไหมคะแป้ง
เยอะครับ คือทั้ง
กะหรี่ เมื่อก่อนเป็นอินดี้นะ
คือไส้อะของเราก็จะเป็นไส้ที่
กะหรี่พับ
เป็นลักษณะคือ มันจะไม่ได้เป็นชิ้นๆไอ้มันจะไม่ได้เป็นไส้กวนนะครับ พวกผลไม้พวกแล้วก็เป็นเนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นๆเลยครับสับปะรดกีวีก็เป็นสดๆชิ้นๆเลยครับผมเราใช้ของที่เป็นของสดทั้งหมดครับ
โอเค นวด
ก่อนเป็นชื่อ
ชื่อก่อนชื่อว่าอินดี้กะหรี่พับ
อินดี้เคย
คือเนื่องจากเราเป็นแป้งบางเนาะเราจะ
อืม
ทอด นานๆไม่ได้ครับแล้วก็ไฟแรงก็ไม่ได้เลย
อืมต้องเบาๆนะ
ต้องไฟใช่ครับต้องเบาๆเพราะเขาบางมาก
อืม อืม เอาเด็ดน้ำโอเค นี่ครับ
เราต้องแต้มใช่ไหมคะดูหน้า
จากน้ำมันออก
ใช่ครับพยายามให้มัน
ดูหน้ากันก่อน
ครับโอเค เออ อ่า
20 บาทครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> ราคา นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
พี่เปิดทุกอันแล้วกัน
อันนี้ไก่
เออ
พี่เปิดหม้อไว้ด้วย
เปิดหมดเลยเปิดหมดเลย
เปิดบ้างเลยดีกว่า
อ่ะ
เออ
เอาสับปะรดเอาแอปเปิ้ลมาให้กันด้วย
เอาเลยครับทำปกติ อืมอันนี้ไส้ไก่ เออ
มีอีกมีอีกพี่ชา
อันนี้มะพร้าว
นี่ก็เป็นข้าวโพดเผือก
เอามีหลายอย่าง ข้าวโพดเผือก นี่
นี่จะไหม้ไหม
สุกแล้วนะ
ไม่คือไม่
ไม่
ไม่ไหม้นะ
เหลืองน่ากินแล้ว
ปิดแก๊สก็ได้มันจะสุก
อืม อันนี้ โอ้โหมีหลายรสชาติ เข้าใจทำ อ่ายกเลยเออนั่นนั่นนั่น สวยสวย ครับ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เองพี่ชาจับ
อืมสวยสวย เออโอเคสวยอะไรอะไรโอเค นะครับโอ
สักแป๊บสักแป๊บ
ที่ตรงนี้ขายมานานยังครับ
อ๋อที่นี่เราจริงๆน่ะเราร้านเราในเปิดมา10กว่าปีแล้วแต่ว่าเฉพาะตรงเนี้ยเราเพิ่งเปิดมาประมาณสัก5-6
ครับ
เดือนเองครับ
อืมแล้วสูตรเราเอามาอย่างไงฮะเห็นทำหลายอย่างเลย
อ๋อ สูตรเรามันเป็นสูตรของเราเองครับ
ครับ
บางส่วนเราก็ create ขึ้นมาใหม่เลยครับผม
อืม
สร้างขึ้นมาใหม่เลยอย่างเช่นพวกไส้ที่เป็นไส้หวานไส้ผลไม้เนี่ยอันนี้คือสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดเลย
อ๋อคิดเองทั้งหมด
นะครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนที่เป็นไส้ไก่ไส้ทูน่าเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงดัดแปลงให้เป็นสูตรของเราแล้วตอนนี้ครับผมครับ
ครับ มีทั้งหมดกี่ไส้ฮะทั้งหมด
ตอนนี้จริงๆเนี่ยพื้นฐานตอนนี้มีอยู่6ไส้นะครับก็คือไส้ไก่ไส้ทูน่าซึ่งเป็นไส้ข้าว
อืม
แล้วก็จะมีไส้สับปะรดกีวีแอปเปิลเลมอนแล้วก็ ครีมข้าวโพดเผือก
อืม
แล้วก็ครีมมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
ที่มี6ไส้นี้นะครับก็คือเป็นพื้นฐาน
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วตามช่วงเวลาต่างๆเราก็จะมีไส้พิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
อืมไส้พิเศษเนี่ยเป็นไส้อะไร
ก็อย่างเช่นไส้ที่เราเคยทำมาขายในช่วงเวลาสั้นๆหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
ตามช่วงเวลาของที่ของจะมีหรือว่าที่เราอยากจะโปรโมทนะครับก็จะมีไส้เห็ดด้วย
อืม
นะครับคือสำหรับช่วงเจนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นไส้เห็ดเห็ดก็เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ
แปลว่า กะหรี่ปั๊บเนี่ยก็มีของเจด้วย
มีครับถ้าเป็นช่วงเจนะครับจะเป็นไส้เห็ดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่เราเคยทำมาก็จะเป็นไส้ครีมสตรอเบอรี่นะครับ
อืมทำเยอะไหมต่อวันอะไรเงี้ย
ตอนตะวันก็ช่วงนี้ทำเยอะครับเพราะว่าขายก็ ทุกๆไส้รวมกันขายก็ค่อนข้างตัวนี้ทำไม่ทัน
อืม
ครับผมก็เยอะครับผม
ต่อวันเห็นบอกว่าไม่มีค้างเราต้อง ลงกระทะตลอดว่าขึ้นมาขายเลย
ใช่ใช่ครับคือของเราเนี่ยที่ใหม่เนี่ยคือใหม่ทั้งตัวไส้
ครับ
ตัวแป้งแล้วก็จับเป็นตัวนะครับ
อืม
คือมันมีขั้นตอนของการทำกะหรี่พับนี่ก็คือเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของไส้แล้วก็เรื่องของแป้งอันนี้ก็คือทำใหม่ทุกวันจริงๆแล้วจับนี่ก็จับทุกวันครับจับแล้วก็ทอดขายนะครับ
อ๋อ คือให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเราออกมาจากกระทะเลย
ใช่ ถูกต้องครับก็ว่าเพราะว่าสินค้าที่เป็นกะหรี่พับเนี่ยจริงๆเราจะพบว่าเขาผลิตแล้วก็จะใส่ตู้ไว้เนาะขายแบบ
ครับ
ผลิตครั้งเดียวก็ขายจนหมดนะแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับของเราก็คือเราก็ผลิตทุกวันเนี่ยครับผม
อืมเห็นบอก
อย่างที่เห็นอย่างที่ถ้าลูกค้ามาก็จะเห็นนะครับว่ามีที่เขาจับอยู่ทอดแล้วก็ขายจนหมดนะครับผมครับ
อืมเอาร้อนๆออกตอนนั้นเลย
ร้อนๆใช่ครับใช่ครับ
ครับเมื่อก่อนนั้นบอกว่าไม่ได้ตั้งชื่อนี้
ใช่ครับเมื่อก่อนเราชื่อร้านอินดี้กะหรี่พับครับเราจะขายอยู่ถนนเส้นหลักอะครับ
อ่า ฮะ
เส้นที่จากแยกอยุธยาเข้ามาเจดีย์นักเลงนะครับผมแล้วช่วงนั้นเรา10
ครับ
กว่าปีก่อนนะครับเราก็เลิกไปนะครับ
อืม
ด้วยเหตุผลบางอย่าง <laughs> เราเลิกไปแล้วก็พอตอนนี้เรากลับมาเปิดใหม่ เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเนื่องจากลูกชายเขา ไม่ค่อยชอบให้ชื่อเขา
อ๋อ
<laughs> ไปอยู่ในชื่อร้านเขาก็เลยขอเปลี่ยน
เป็นชื่ออะไรฮะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อร้านโรงกะหรี่พับยุทธยาครับผม
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตรงวัดใหญ่นะครับ
ตรงข้าม
ถ้าเกิดว่า มาเข้ามาในเมืองเนี่ย
ครับ
คือตรงมาจะเจอเจดีย์นักเลง
อ่า
ก็เลี้ยวซ้ายมาทางวัดใหญ่
ครับ
แล้วก็ไปกลับรถที่หน้าวัดใหญ่
ยูเทิร์น
ใช่ครับยูเทิร์นที่หน้าวัดใหญ่เลยแล้วก็ประมาณสัก30 เมตร 20-30 เมตรก็จะเจอร้านเรา
รอยต่าง
อยู่ซ้ายมือนะครับเป็นป้ายสีเขียว
ๆแล้วใครจะมาเนี่ยก็ต้อง search ดูยังไงเผื่อจะมาถูกทาง
ๆอ๋อจริงๆเราก็คือ ถ้า search ก็จะเจอนะครับตอนนี้มีไปปักหมุดอยู่เหมือนกัน
อ๋อฮะชื่อว่า
นะครับ ก็ชื่อว่าโรงกะหรี่พับยุทธยาครับผม
อ๋อ
ก็คือเรามีที่เดียวนะครับไม่มีสาขา
ขายเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้นะครับถ้าเป็นไส้คาวเนี่ยเราขายชิ้นละ20 บาทก็คือแต่เราขายเป็นกล่องนะครับกล่องหนึ่งก็มีตั้งแต่3ชิ้น5ชิ้นนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าที่ จะซื้อแบบไหนนะครับ
อืมก็
แล้วก็มันจะทานคู่กับน้ำอาจาด นะครับน้ำอาจาดของเราก็รับประกันว่าเด็ดจริงๆนะครับให้อยากให้มาลองทำเองทั้งหมดครับอย่างน้ำอาจาดนี่ก็เป็นสูตรของทางเราเอง
ทำเอง อืม อืม
ครับก็ลองมาทานดูครับเข้มข้นเข้ากันกับตัวกะหรี่พับแน่นอนครับผม
คนที่ซื้อนี่นักท่องเที่ยวมีใครซื้อมั่ง
จริงๆแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็หลากหลายนะครับลูกค้าในพื้นที่เองลูกค้าเก่าๆที่เคยรู้จักเรา
ครับ
ก็มาเลยมาเยอะเลยนะครับส่วนแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้จักเนี่ยก็ปากต่อปากก็แวะเวียนมาเพราะว่ามีรายการอื่นที่มาทำไปแล้วเนี่ยก็คือคนเห็น ก็เข้ามาตามเข้ามาซื้อ
เปิดตั้งแต่เวลา
เปิดตั้งแต่ ประมาณ6 โมงครับถึง6 โมงเย็นครับผม ก็พร้อมขายลูกค้าก็มาได้เลยครับผม
ขอบคุณลูกค้าไงบางที่มา
ฮะ
อุดหนุนตรงเนี้ยครับขอบคุณ
ก็จริงๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มา มาอุดหนุนเรานะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรอย่างเช่นว่ามาแล้วไม่ได้ของหรือว่ารอนานอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันลูกค้าเยอะจริงๆนะครับบางทีก็ผลิตไม่ทัน บางทีพี่เขาอยู่คนเดียวก็ไม่ทันก็มีนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ส่วนถ้ามันผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับ อย่าเพิ่งผิดหวังนะครับ มาซ้ำได้ครับผม
โอเค
ครับผมครับ